ใหม่เต๋อไม่เลื่อนงานแต่งพร้อมจัดแบบสุภาพเรียบร้อย ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เตรียมจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์สำหรับคู่รักหวาน ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ที่ล่าสุดเขาเลิกแต่งในช่วงปลายปี 68 นี้ แต่จะมีการเปลี่ยนแผนให้เหมาะสมเพราะเนื่องจากต้องแสดงความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งล่าสุดทั้งใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงเรื่องแผนแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเอาไว้ว่า แผนงานแต่งยังเหมือนเดิมไม่เลื่อน แต่ขอให้เป็นสุภาพเรียบร้อย มีการปรับสเกลต่างๆ เพราะไม่อยากให้เอิกเกริก คนในงานอาจจะเหลือหลักสิบ ซึ่งทุกอย่างที่เตรียมไว้ก็ดำเนินการต่อ เพราะว่าเรื่องงานแต่งของเราสองคนมันเตรียมมานานมากๆแล้ว มันเหมือนลงล็อกชีวิตเราพอดีในทุกๆช่วง ถ้าไม่ได้ช่วงนี้ก็น่าจะยาว เดี๋ยวเรื่องฤกษ์ก็ส่วนหนึ่ง เราเตรียมทุกอย่างบินไปต่างประเทศไปแพลนชุด ทำทุกอย่างแล้ว แล้วก็บอกแขกในงานว่าใครสะดวกหรือไม่สะดวกมา หรือไม่มาได้เลย เพราะเรารู้ว่าทุกท่านอยู่ในช่วงนี้ แต่งานแต่งเริ่มมาหมดแล้ว ไม่มีการวางแผนมัดจำ คนที่บินจากต่างประเทศทีมโกลบอลมาด้วย มันเลยค่อนข้างยากที่จะหลีกเลี่ยง มันเลยโยกไม่ได้จริงๆ แต่เราจะทำให้ไม่กระทบใคร ให้เป็นวันของเราจริงๆ นั่นคือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์หลังล่าสุดทั้งคู่ออกมาสัมภาษณ์เปิดใจถึงแพลนงานแต่งที่จะจัดขึ้นปลายปี 68 นี้